One more.
เย้ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าเรื่องจะมารีวิว Music China วันนี้เรามาอยู่ที่ที่ไหน Music China
Music China สองพันยี่สิบห้า
นี่พี่ปิงปอง <laughs> ต้องถ่ายตัวเอง
นี่ก็กลับไป
Music China Expo เนี่ยมันเป็นงานยังไงก็คือถ้าใครคิดไม่ออกเนี่ยพวก Music Expo เนี่ยให้คิดถึงงานสไตล์มอเตอร์โชว์แต่เปลี่ยนจากคำว่ารถเนี่ยเป็นเครื่องดนตรี มันมีกลองมีเครื่องดนตรีพื้นเมืองกูจงกูเจิ้งก็มีขายนะ ฝั่ง post production พวก sound card ลำโพง ไอ อี เอ็ม ก็มีนะ
หน้าขาวเลยโจ้
Music Score ก็มีกลองเครื่องพวก percussion เครื่อง percussion เล็กๆ น้อยๆอ่ะ ก็มี
ถ้าถ้าดูตามหนังสือและความสนใจของเราคือ พวกกีตาร์ไฟฟ้า เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม
อ่า
W ถึง ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู ห้า เป็น พวกเครื่องลมทองเหลือง E คือพวกเปียโน
อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ ดับเบิลยูหนึ่ง
เราอยู่ทางเข้าตรงนี้
ใช่ เราก็ต้องเดินไปอย่างเงี้ย
เราต้องผ่าน W ไปทั้งหมดก่อน
แค่แบบ จริงๆ จากตรงเนี้ยไปถึงตรงเนี้ยประมาณโลกว่า ก็คือเดินเข้าไปทางเนี้ย ตรงไปเรื่อยๆวันโลกว่า
อ๋อ ใช่ใช่
ไป
ต้องอีกแล้ว
ต้องบอกอันนี้ก่อนว่าทางแบรนด์ต่างประเทศอะครับ ต่างประเทศนี่หมายถึงว่าไม่ใช่แบรนด์จีนอะส่วนมากเนี่ยครับจะเป็นทางฝั่งตัวแทนของประเทศจีนเนี่ย เขามาเปิดบูธกันเอง แต่แต่เปิดบูธดีหลายแบรนด์เปิดบูธดีมาก ส่วนพวกทางผู้ผลิตของฝั่งจีนเนี่ยจะเป็นทางฝั่งผู้ผลิตเนี่ยมาเปิดเอง อีกจุดหนึ่งที่ต้องพูดถึงเนี่ยคือใครไปเนี่ยให้เตรียมสภาพร่างกายไว้สำหรับคนที่คิดว่าอยากไปเดินทั้งหมดภายในระยะเวลาของงาน สี่ถึงห้า วันเนี่ย ต้องเตรียมสภาพร่างกายไว้นิดนึง เพราะว่าคุณเดินงานลงมาเป็นแนวตั้งอย่างเงี้ยพื้นที่ที่เขาจัดเนี่ยมันเกือบมันโลกว่าเกือบสองโลเลย
มันจะมี shuttle bus ด้วยครับ
ใช่ มี shuttle bus สำหรับใครที่เดินไม่ไหวก็น่ามี shuttle bus ขับวนไป แล้วก็เดินไปไม่รู้เมื่อไหร่จะถึง
อ๋อ ดับเบิลยู สี่ แล้ว
เอาว่าเดี๋ยวเรา fast forward ไปจนกระทั่งถึงตัว N แล้วกัน
อยู่นี่
อ้าว ดีครับ
ผมพากินข้าวมันไก่ครับผม
ครับกินข้าวมันไก่
ในธงแต่ว่า
โอ้โห
ดูครับทุกคนผมเจอใคร ผมเจอพี่ดอย
โอ้โห ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทาง Yess Guitar นะครับ ที่ประสานงานให้ทางช่องเราเนี่ยได้มีโอกาส ได้สัมภาษณ์กับพลีนี่แล้วก็ ซี อี โอ คนใหม่ของ Strandberg พักกินกาแฟ
แมนเนอร์ แมนเนอร์ครับ กาแฟแก้วแรก ที่ Music China
ก็จะไป ไป section กีตาร์ไฟฟ้าสักที
วันนี้ต้องเห็นจีนถือรูปแล้วแหละ วางก็ถือรูปนี่เมื่อวานก็ถือ
อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ <laughs> เตรียมที่อุดหูไป ถ้าคุณไป Music China ผม ต้องพกไปด้วย ฮอที่ดังที่สุดเนี่ยคือฮอกีตาร์ไฟฟ้าฮอ เอ็น หนึ่ง นะครับเป็นฮอที่แน่นที่สุด ข้างในเนี่ยเปิดเข้าไปปุ๊บมันอารมณ์เหมือนแบบ
แล้วก็ถึงแล้วบูธ
กีตาร์ไฟฟ้าตัวแทนไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจีนแบรนด์จีนด้วยกันเองเนี่ยถ้าเป็นแบรนด์ใหญ่ๆจะมาอัดกันในฮอนี้
มาแล้วโซนกีตาร์นะครับ เปิดด้วย Dunlop พี เอส พี
เกือบทุกแบรนด์อ่ะเขาก็จะมีเวที หน้าหน้าบูธเขาใช่ไหมเพื่อที่จะให้ศิลปินของเขาเนี่ยขึ้นมาเล่น โชว์ศักยภาพของ product เขา
แม่งไม่รู้เรื่องเลยอะตอนเนี้ยหูจะแตก เอ้ยคือกูบอกเลย ไอ้จุงนี่เตรียมเตรียมเพลงไว้เลยไอ้ ไม้แม่งพีคอย่างเดียว
ปัญหาคือ วิธีการจัดเวลาของการเล่นเนี่ย มัน มันไม่มีการจัดก็คือ หอไหนอยากใส่ใส่แม่งเลยเปิดตู้มเลยทุกเวทีมันไม่มีการนัดกันว่าเอ้ยช่วงนี้กูเล่นช่วงนี้มึงไม่เล่นใครจะเล่นตอนไหนก็ได้มันจะมีตำรวจถือเครื่องวัดเดซิเบลเดินวัด แต่โอเคตอนไปวัดมันอาจจะไม่ดังไปแต่พอตำรวจไปแม่งก็เร่งเสียงขึ้นมาอยู่ดี get ว่าเออมันก็เลยทำให้แบบเสียงในฮอนั้นอ่ะมันดังมากแล้วด้วยความที่ว่ามันเป็นฮอรอบข้างเป็นกระจก ไม่มีการเก็บเสียงเป็นฮอโดมแนวสูงขึ้นไปด้วยก็คือทำให้เสียงทุกอย่างมันชิ่งกลับไปกลับมาอยู่ในนั้นอ่ะใช้คำว่าหูแตกก็ได้อันนี้ผมพลาดจริงด้วยที่คือไม่เราไปเราก็ไม่คิดว่ามันจะดังขนาดนี้มันดังขนาดนั้นจริงๆดังคือแบบ ออกมาคุยกันข้างนอกคุยแทบไม่รู้เรื่องบอกตรงคือตั้งแต่ผมกลับมาจาก Music China ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยหูขวายังหูขวายังรู้สึกอื้อๆอยู่เลยก็คือ มันมันดังก้องๆยังไม่ได้ไปหาหมอแต่เดี๋ยวต้องไปลองหาหมอดู
คือแม่ง เสียงดังมากๆครับในบูธไม่น่าจะได้ ไม่น่าจะได้ไม่น่าจะรู้เรื่องใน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 ฮอที่ขายกีตาร์ไฟฟ้ากันก็เลยออกมาพักก่อนเพราะว่า โหเสียงแม่งดังมาก
ทีนี้เข้างานมาพูดเป็นบูธบูธเดี๋ยวผมจะพูดบูธที่ผมประทับใจบูธที่ผมประทับใจที่สุดก็น่าจะเป็นบูธของทางตัวแทน Ibanez ปีนี้ช่องเราก็ถ่ายคลิปเกี่ยวกับ Ibanez กันค่อนข้างเยอะพอไปบูธของ Ibanez เนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่เปิดหูเปิดตามากสิ่งที่เปิดหูเปิดตาอย่างแรกเลยก็คือ เราได้ไปเห็น spot model หลาย ๆ ตัวที่ทางฝั่ง Japan เนี่ยทำให้ทางฝั่งเมืองจีน spot model เนี่ย original มันคือสมมุติร้านร้านเราเป็นอิชิบาชิอย่างเงี้ยเป็นตัวแทนขาย Ibanez อยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วเขาอยากสั่งโมเดลหนึ่งขึ้นมาเนี่ย อาร์ จี ที่เป็นแบบคือ อาร์ จี base จากรุ่นนี้ แต่เพียงแค่เราอยากเปลี่ยนไม้ top ทำสีที่แบบมีขายเฉพาะร้านเนี้ย อ่ามันก็จะเขาเรียกว่า spot model เขาจะเรียกว่าอิชิบาชิ อาร์ จี รหัสอะไรก็ว่าไปอารมณ์ประมาณนั้น หรืออาจจะเป็นแบบ J Custom Spot Model ของจีนเนี่ย ล่าสุดจะเป็นเขาเรียกว่าเก๋าเฟง ก็คือเป็นศิลปินของทางเมืองจีน เขาจะได้เป็น Signature เลยกันผมใช้คำว่า Signature เลยละกัน เป็น Signature เอ แซด นะครับ Signature ที่ base จากโมเดล เอ แซด เนี่ยให้กับศิลปินท่านนี้
ยี่สิบสอง fret
อ๋อ
เอาเอาแบบนี้เลยเหรอวะ
<laughs> มึงทำแบบนี้เลยเหรอ อ๋อคอ ยาวเกินเดี๋ยวใส่อะไรไปฮะ
ที่ผมถ่ายไปเลยมันก็จะมีเนี่ยสีชมพูของเขามันมันจะเป็นเหมือน อาร์ จี ตัว ยี่สิบสี่ fret แต่ว่าเฉือนสอง fret สุดท้ายให้เหลือแค่ยี่สิบสอง fret อารมณ์ประมาณนี้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเนี่ย เอ แซด สีชมพูที่config คล้ายๆกับ signature ของเจ๊ชมพูลาลี่บาซิโล something อะไรนะ <laughs> นามสกุลจำไม่ได้เจ๊ชมพู เราได้ไปรู้ว่าแบบอ๋ออเมริกาเขาทำแบบนี้ให้ให้ให้ทางเมืองจีนเขานะแล้วก็ได้ไปเห็นโมเดลหลายๆโมเดล
นี่อะไรเนี่ย อันนี้อะไรโคอา
เหมือน
ไม่ใช่โคอาสปอล เม
กระเป๋าเมเปิล ครับลิงซิง คันโยก คันโยกของวิกิสัน
อ่า
เหมือนเหมือนเหมือนของตัวแอนดี้ทิมมอน
ไม่ของ อ่าอ่า
เอดีสามร้อย นะฮะ Ibanez Iceman น่าจะออกให้ artist ฝั่งจีนหรือเปล่า เป็น
อ๋อสปอต
มันเป็นโมเดลที่ ไม่คุ้นตาเลย
นี่ไงอย่างตัวนี้มันมีลายเซ็นบนหัว
อ่า น่าจะเป็นของ artist จีนโอ้แต่ตัวแต่ตัวนี้โคตรโหด
ไม่สวย ดี
pickup pickup Bare Knuckle
แบนอัพเปิล
ดูที่หัวเจ Custom โอ้โห
เบดเอาแมน
มีลองกับ Quad Cortex โอ้โห Ibanez
อีกจุดหนึ่งที่แม่งเจ๋งมากกลางบูธเลยก็คือเนี่ยกลองทามะชุดนี้
ลงทุนลง
นะครับ คือ Tama มาอยู่ในบูธเดียว Ibanez ได้ยังไงก็คือถ้าใครไม่รู้ Ibanez เนี่ยบริษัทใหญ่ชื่อโฮชิโนะกากิเป็นเจ้าของ Tama ด้วย ส่วนไอ้ Tama ชุดนี้เนี่ย ก็คุ้นหน้าคุ้นตามันคือชุด setup ของ Mike Portnoy ที่ใช้ทัวร์คอนเสิร์ต Dream Theater คราวนี้มาโชว์แบบกลางบูธเลย ก็สวยงามมาก อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนี่ก็คือแบบตรงนี้เราเห็นเป็น Ibanez Tube Screamer นะ
เก้าเก้า
ถ้าเรามองเผินๆเนี่ยเป็นโอเคมันก็คือ Timeline Tube Screamer แบบ
เก้าแปดศูนย์ แปดสอง
เริ่มมาจาก แปดศูนย์แปด ค่อยๆเป็นตัวนี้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 มาเรื่อยๆ ถ้าใครสังเกตไอ้ Tube Screamer Vemuram ตัวเนี้ยปัจจุบันเราจะรู้ใช่ไหมว่า Tube Screamer Vemuram ตัวเนี้ยเป็นก้อนที่ราคาขึ้นแบบแรงมากถ้าใครหาซื้อได้ตอนที่มันยังผลิตอยู่เนี่ยก็ หลักหมื่น ปัจจุบันก็ไปประมาณ เจ็ดแปดหมื่น ตาม serial number ด้วยนะชุดแรกๆเนี่ยจะแพงกว่า serial number ชุดหลังๆแต่ตัวเนี้ยที่วางอยู่อะ serial number เคยรู้ป่ะ ศูนย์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 หนึ่ง เป็น Tube Screamer Vemuram ตัวแรก <laughs> ก็ตัวเนี้ยน่าจะแม่งหลายตังค์อยู่ผมไม่รู้นะว่าเป็นของทางตัวแทนจีนหรือของ Ibanez แต่ผมคิดว่าของ Ibanez ทางตัวแทนจีนน่าจะ ยืมทางฝั่ง Ibanez เนี่ยมาตั้งโชว์แต่เขาไม่ได้บอกนะว่ามันคือศูนย์ศูนย์หนึ่ง มีคนบอกผมว่ามันคือศูนย์ศูนย์หนึ่งเพราะว่า วันนั้นน่ะ sales manager เขาเรียกว่าอะไรว่าตำแหน่ง ซี เอ็ม โอ ที่เป็นแบบสูงสุดของตำแหน่งเซลล์ของ Ibanez เลยอ่ะเขาไปที่งานด้วยผมอะไม่ได้มีโอกาสไปคุยกับเขาหรือไปสัมภาษณ์อะไรแต่ว่าพี่ปิงปองกันได้ยืนคุยด้วย <laughs> คุยกันเป็นตุ่มเป็นตะเลยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน ไปยืนแบบดูดบุหรี่ตุยๆกันอยู่นอกหอแล้วก็แบบ โอ้ <laughs> จริงพี่ปิงปองอ่ะแอดมินออบอ Ibanez นั่งคุยเป็นตุ่มเป็นตะเลย ก็บูธ Ibanez เนี่ยผมว่าเป็นบูธที่จัดแล้วดูดีมากๆมันได้เปิดหูเปิดตาหลายอย่างก็แบบเฮ้ยทางฝั่งจีนเขาได้อะไรแบบนี้ด้วยเขามีอะไรแบบนี้ด้วยอีกบูธหนึ่งที่ผมชอบมากเนี่ย บูธ Yamaha เนี่ยไม่ได้อยู่ในฮอไม่ได้อยู่ในฮอฮอใหญ่ที่ไอฮอฮอไม่ใช่ใหญ่ฮอมันไซส์เท่ากันหมดแต่ต้องเรียกว่าแต่ที่เรียกว่าฮอใหญ่เพราะมันเป็นฮอที่แน่นที่สุดฮอกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ย บูธ Yamaha เนี่ยไม่ได้อยู่ในฮอนั้น <laughs> แต่บูธ Yamaha เนี่ย special มากคือออกมาจาก outdoor แล้วทำเป็นแบบบูธของเขาเอง เพียงแค่คุณเดินเข้าไปในฮอนั้นน่ะ ในนั้นแม่งเป็น Yamaha หมดเลยเข้าไปปุ๊บมองทางขวาคุณเห็นพวก grand piano ของ Yamaha วางเรียงกันแบบ สิบยี่สิบ ตัวแล้วไปเล่นได้ด้วยนะไปลองไปทดสอบเลยได้ มาทางขวาปุ๊บจะเป็น section กีตาร์ไฟฟ้าเบสไฟฟ้า ส่วนกีตาร์ไฟฟ้าจะเห็นโบจิก่อนโบจิเป็นแอนิเมชันที่ทาง Yamaha เขาเอามาโปรโมท Pacifica ผมมาอยากไปดู Helix แต่วันที่ผมไปวันที่สามเนี่ย Helix แม่งโดนเก็บไอ Helix Stadium ตัวใหม่เนี่ยผมมาแอบไปเห็นอยู่ว่าคือเขาเอาไอ Helix Stadium ตัวเนี้ยไปต่อบน stage อยู่ก็คืออาจจะให้ศิลปินเนี่ยมามาเล่นมาทดสอบอะไรแต่วันนั้นไปผมก็อาจจะไปไม่ตรงเวลาที่เขาขึ้นเวทีอารมณ์ประมาณนี้ด้วยก็คือก็เลยก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปสัมผัสประสิทธิภาพเต็มๆก็ฮอ Yamaha ผมว่าไม่ได้มีอัปเดตอะไรมากเพราะว่ามันมันอัปเดตค่อนข้างจะเหมือนเหมือนกันทั่วโลกก็คือล่าสุดก็จะเป็นอ่า Revstar ตัวราคา สองหมื่นเจ็ดพัน ตัวกลางสีใหม่ที่ออกมาส่วนถ้าเดินเข้าไปตรงกลางเนี่ยมันก็จะมีเวทีของ Yamaha ที่เล่นพวกวง brass วงอะไรพวกนี้คือ Yamaha มันขายทุกอย่างก็คือในฮอลนั้นมีทุกอย่างจริงมีเครื่อง brass เครื่องเป่า เดินเข้าไปด้านหลังก็จะเห็นแอนิเมชันชื่อ Euphorium เป็นแอนิเมชันที่ไว้โปรโมทพวกเครื่อง brass ของทาง Yamaha ค่อนข้างใหญ่นะครับงานวันที่ผมไปเนี่ยมีพวกผู้บริหาร Yamaha เดินเข้ามายังคิวเดินเข้ามาใส่สูทสีเดียวกันหมดเลยเป็นคนญี่ปุ่นเดินเรียงเข้ามาตับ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  อลังการ Yamaha ผมชอบผมชอบฮอนี้เหมือนกันนะครับบูธของ Yamaha กลับมาที่ฮอที่เสียงดังที่สุด อีกบูธหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือเขาเป็นตัวแทนที่รู้สึกจะเป็นตัวแทนที่เอาพวก Strandberg อะไรพวกเนี้ยตัวแทนของทางฝั่งจีนนะฮะมือเบสของวง Dirty Loop เนี่ยมาเป็นศิลปินรับเชิญเล่นให้ก็คือเขาได้ signature กับ Mattison เนี่ยก็เลยมาเล่นโชว์แล้วก็มีพีนี่ขึ้นมาเล่นด้วยแต่พอเราหันไปด้านหลังเนี่ยบูธเนี้ย เป็นบูธของ Black Star ซึ่งผมไม่คิดไม่ฝันว่าชีวิตนี้เนี่ยจะได้มาเจอ Doug Aldrich ที่นี่ <laughs> มือเบสวง Dirty Loop เนี่ยเล่นเสร็จ หันกลับมาด้านหลัง แม่งเจอ Doug Aldrich ยืนจูนสายอยู่ แต่แนวแต่แนวแล้วกูแบบ เฮียใครวะนะคุ้นๆนะ ก็มีพี่โจ้อะพี่โจ้ไปเล่นกับเขาก่อนแบบพี่โจ้มันก็เฮ้เฮ้กับเขาว่าไอ้โจ้ก็ไม่รู้นะว่าเป็นใคร พอเฮ้ปุ๊บอ่ะกูก็เอาด้วย จับมือกันสักพัก เอ๊ะคุ้นๆปะ เดินไปดูหยิบใบข้างๆ Doug Aldrich <laughs> พูดถึงศิลปินที่ถือ Les Paul ห้อยต่ำหลายคนอาจจะแบบ slash ของผมอะโนหนึ่งต้อง Doug Aldrich คือไม่มีโอกาสไม่เคยมีโอกาสตั้งแต่ที่เขาสมัยเขาอยู่ Whitesnake เนี่ยผมไม่เคยมีโอกาสได้ไปดูเขาสดๆสักครั้งเลยเราก็ไม่คิดไม่ฝันไงว่าแบบหันหลังไปแล้วแบบ Doug Aldrich นี่ <laughs> แล้วแบบแม่งระยะแบบ ระยะแบบคือเนี่ยตามที่ผมถ่ายเลยคือแบบ มันไกลมากอะ ได้ถ่ายรูปคู่ได้โปสเตอร์ Doc มาก็โอ้โหแบบอิ่มที่สุดแล้ว get ปะ เออ footage น่าจะนานที่สุดเลยอ่ะคือแบบคือไม่รู้ด้วยนะว่าถ่ายแต่กูแบบ เฮ้อไปเรื่อยอ่ะเป็นบูธเดียวที่ดูตั้งแต่ต้นโชว์ยันจบโชว์ ไม่เดินผ่านไม่ไปไหนเลยซึ่งเขามาโปรโมทเป็นศิลปินโปรโมทแอม Black Star Signature ตัวใหม่ของเขา มันมีอะไรอีกว่า อ้อฮอนี่ไอ้บูธนี่ที่ชอบมากบูธของตัวแทนที่เรียกว่าร้าน MEGA MEGA เนี่ยจะเป็นตัวแทน Japan Custom Headline เลยคือ Suki T Guitar เป็นแบรนด์ custom ของญี่ปุ่น คัดแต่ของสวยๆมา <laughs> เหมือนกัน เป็นน่าจะเป็นแบรนด์ custom ของญี่ปุ่นที่แบบระดับ top ๆเลย T Guitar แล้วก็เนี่ยมีเพียบเลยตามที่เห็น อีกบูธหนึ่งเนี่ยเป็น Japan Custom เหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าเป็นของ MEGA ไม่น่าใช่ของ MEGA มั้งเพราะว่ามันมันอยู่แบบบูธบูธข้างๆกันติดๆกันแต่ว่ามันดูเหมือนเป็นคนละบูธอะ ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ด้วยว่าร้านจีนชื่ออะไรมันคืออย่างที่เราเห็นในคลิปเนี่ยมันคือ Deviser แบรนด์ของพวก Deviser Deviser เนี่ยคือถ้าบ้านเราน่าจะรู้จักในชื่อของ Bacchus กีตาร์ Bacchus อะ อย่างที่เห็นอันนี้คือ เอส ที อาร์ เอส ที อาร์ เนี่ยคืออีกบริษัทหนึ่งที่ทำกีตาร์ระดับ Custom Shop เลย
รู้สึกว่ารุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ทำกับเจมส์ไทเลอร์
ก็
อ่า เอส ที อาร์ มันจะมีรุ่นหนึ่งที่ทำกับเจมส์ไทเลอร์ นี่ไง เอส ที อาร์ เจ ที จี
เป็นหยวนเนาะ สองสองหนึ่งเก้ากับสาม ทำไมต้องเอาโลโก้ไปไว้ตรงติ่งด้วย
จะเห็นตัว pickguard ตัวเนี้ยครับที่ดูหน้าตาแปลกๆเราอาจจะดูคุ้นๆกัน จริงๆตัวเนี้ยทาง Deviser เคย collab กับทาง James Tyler Design ตัวนี้ขึ้นมาเป็นทรง Strat pickguard ดูแบบแหว่งๆอะไรประมาณนี้หน่อย ตัวที่ผมชอบจริงๆเลยจะเป็นพวก Deviser Rosetta นะครับที่ที่เห็นก็คือเป็นพวกทรง Strat Tele ทำเป็น Semi Hollow ถ้าเป็นทางญี่ปุ่นเนี่ย Rosetta เนี่ยแต่ละปีเนี่ยมันจะมีธีมแบบเอาไม้พื้นเมืองเนี่ยอะไรไม้กระดาษญี่ปุ่นไม้ต้นซากุระอะไรพวกเนี้ยมาทำเป็นไม้ top หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ผมก็ได้ไปเดินดูพวกกีตาร์ทางฝั่งผู้ผลิตจีนต่างๆ อยากจะบอกว่าแบรนด์ของทางผู้ผลิตจีนอ่ะบางแบรนด์เนี่ยบางทีเนี่ย เรา ดูของเมืองไทยสต็อกที่เมืองไทยเอาเข้ามาขายเนี่ยบางทีเราเห็นตัวทั่วไปใช่ไหมหมื่นสองหมื่นสามหมื่น แต่พอไปงานนี้ได้เห็นว่าแบรนด์บางแบรนด์เนี่ยอย่างยกตัวอย่าง Solo King อย่างเงี้ยที่ที่ดังๆในบ้านเรา มันจะมีตัวสเปคแบบ
พี่ดู grain ash มัน
สูงอะ
ไม่เอาเรื่องอ่ะ โอ้โห Solo King หมดเลยเนี่ยแต่สเปคที่เมืองจีนนี่จัดมาก
แพงเลยอ่ะใช้อะไหล่ของดีไม้คัดมาอีกรอบอะไรพวกนี้จริงๆหลายหลายหลายแบรนด์เลยว่าคือเขาทำตัวแพงตัวที่ดูสวยตัวที่ดูแพงพรีเมียมขนาดนี้ได้เนี่ยมันทำให้เราคิดว่าโอเคที่จริงอ่ะ OEM จีนอ่ะมันไม่ใช่แค่ที่เราเห็น ใน product ที่มันอยู่ในบ้านเราแต่ที่จริงอ่ะเขาจะทำ อะไรที่มันดูไฮโซหรูหรา เขาสามารถทำได้แค่ว่า ทางการตลาดของจีนเขาอาจจะเน้นขายแบบเน้นขาย volume มากกว่าคือเน้นขายจำนวนอยากขายให้ได้จำนวนมากกว่าอยากขายหนึ่งตัวพวกนี้ผมได้ไปลองไปขอเขาเล่นเหมือนกันนะ ก็คือเอ้ยมัน มันดีนะมันน่ากลัวนะจริงๆอ่ะผมแอบไปคุยกับแบรนด์หนึ่งเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเนี่ย you เอามาให้ เอาให้ลองที่ Tonehub ได้ไหม ถ้าได้เอามาที่ช่องเนี่ยเดี๋ยวจะเอามารีวิวกันให้ดูนะครับว่าแบบ แบบพรีเมียมอ่ะเขาเรียกใช้คำว่าพรีเมียมอ่ะพรีเมียม made in China เด็ดเดือดมากนะครับพวก Effects พวก Nux อ่าอะไร New X Mooer Hotone ถ้าใครเป็นแฟนๆของแบรนด์พวกนี้เนี่ย บูธแบรนด์พวกนี้แบบจัดอลังการมากนะครับอ่าแล้วก็มี Roof Guitar ด้วย Roof Guitar เนี่ยก็เป็นทางตัวแทนจีน Holiday Music แต่ว่าไม่ได้มีศิลปินมาเล่นหรือไม่ได้มีอะไรแต่ว่าทางตัวแทนจีนเนี่ยมีตัว Roof เด็ดๆมากนะครับพวก Professor Series ซีรีส์ตัวท็อปของเขาที่เขาทำในระดับแบบ Master Build Finishing เดือดๆอารมณ์พวกนี้นะครับตัวแทนจีนเนี่ยมีมี Flying V ลายปีกแมงทับแต่เป็นเคลือบด้านสวยโคตร แล้วก็มีตัวม่วงๆกากๆรู้สึกมันคืออะไร diamond อะไร finish อะไรของเขาเนี่ยแหละต้องไปดูชื่อ Roof แม่งมี finish หลายอย่างแล้วก็ตัวที่เด็ดเลยคือตัว Camo นะครับเป็น camo แต่ลาย camo เนี่ยเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์ ตัวนี้คือสวยสวยมากๆนะครับของทาง Roof Guitar ที่ทาง Music Holiday ฮ่องกงประมาณนี้นะครับกับฮอแรกที่คิดว่าโอ้โหฮอที่ทำให้กูหูอื้อ <laughs> แต่มันมีฮอที่สองซึ่งฮอนี้ไม่ได้จัดทั้งฮอเงียบกว่ากันเยอะน่าจะเป็นฮอที่ไม่มีเวทีแม่งดีมากเลย <laughs> ฮอนี้จะไปเป็นไปทางพวก ของฝั่งโรงงานจีน อาจจะเป็นโรงงานจีนที่ไม่ได้อยากไปเสียงดังในฮอแรกหรืออาจจะเป็นโรงงานจีนที่แบบสเกลเล็กลงมาหน่อยแบบ mainstream น้อยกว่าเดิมอ่ะจะอยู่ในฮอนี้กันก็ในฮอนี้จะมี product ไม้ ของของเขาเรียกว่าโรงโรงตัดไม้เหรอของบริษัทพวกนี้จะอยู่ในฮอสองฮอที่สองด้วยเนี่ยอย่างที่ผมถ่ายมาก็คือเขา ไม่ได้ไปซื้อไม้ฝรั่งมานะเขาหา sourcing ไม้เนี่ยในประเทศเขามาให้ทางฝั่งผู้ผลิตเนี่ยแล้วราคาต้องบอกว่าขายแบบไม่แพง ก็ทางพวกนี้เขาก็เป็นเซลล์จากทางบริษัทตัดไม้พวกนี้แหละใครเป็น luthier บ้านเราบางทีก็สามารถแบบไปหา sourcing แบบราคาไม่แพงจากที่นี่ก็ได้เพราะจริงๆผมเดินผ่านเซลล์คุยกับผมเหมือนกันหน้าตาผมคงเหมือนคนทำกีตาร์ เหมือนช่างอะเดินเข้ามา Where you from นี่นะไม้นี่นี่นี่ราคาเท่านี้ อ๋ออยู่ทำกีตาร์แบรนด์อะไรล่ะ กูเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> บอกโอเคโอเค เนี่ยดูบูธนี้เลยเนี่ย finish product เป็นอย่างนี้หรอแล้วเดี๋ยวไปถ่ายบูธนี้เลยกับเขาก็แต่แต่นั่นแหละครับเขาเซลล์เขาแบบบริการเขาเรียกว่าอะไรบริการเหรอให้คำแนะนำอะไรพวกนี้ดีใช่ friendly friendly ใช่ friendly มันมันทำให้เรารู้ว่าแบบเอ่อพอเราไปงานเอ็กซ์โปพวกนี้มันเขา friendly กันหมดทุกคน สนุก แค่หูอื้อโอ้มันตุ้งตงตุ้งตังอยู่ในหูเนี่ยเฮียกูว่าหูไปแล้ว
แล้วห้องอื่นๆพี่ออยได้ไปเดินไหม
ห้องอื่นนะตอนแรกอยากไปเดินแต่เดินสองวันสามวันกูหมดแรง ก็ห้องอื่นๆก็จะมีห้องกีตาร์โปร่งแล้วก็พวกเครื่องดนตรีกู่เจิ้งพื้นเมืองเครื่อง percussion เล็กๆน้อยๆจะมีโอ้โหมันฮอมันเยอะมาก
บริจาควัดได้เลย
อยากเดินให้ครบ สี่ห้า วันเตรียมพลังงานชีวิตไปเยอะๆต่อจากนั้นก็จุดที่คิดว่า น่าเป็นจุดที่ประทับใจมากที่สุดของทริปนี้ก็คืออีกครั้งนะครับก็ <laughs> ขอบคุณทางร้าน Yes ที่ประสานงานนะครับให้เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ พลีนี่ กับ ซี อี โอ คนใหม่ของ Strandberg ส่วนโอล่าเนี่ย ย้ายตำแหน่งไปเป็น Founder ก็คือเป็นผู้ก่อตั้งนะครับตอนนี้ก็เป็นเนี่ยคุณมาคุสเป็น ซี อี โอ คนใหม่ของ Strandberg ก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์เขาอะไรประมาณนี้แต่เวลาในการสัมภาษณ์เนี่ยมันค่อนข้างจะ tight รวบรัดก็เลยไม่ได้ถามอะไรมากก็คือถ้าใครอยากดูว่า ส่วนเนื้อหาในการสัมภาษณ์เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งมากมายเนื่องจากเวลาสัมภาษณ์ของเขาเนี่ยก็คือผมไปเอาเวลางานของเขาอะมาสัมภาษณ์คือเขาให้เวลาผมประมาณแบบอ่ะคนละสิบนาทีนะสัมภาษณ์ลงประมาณนี้นะฮะก็คือได้ไปก็ได้แบบถามคำถามอะไรนิดๆหน่อยๆนะส่วนใครอยากไปดูทางว่าแบบผมสัมภาษณ์อะไรเขาก็สามารถตามไปดูใน short ของ Tonehub ได้นะครับก็ตามลิงก์ใน description นะครับตามเข้าไปดูได้เลยก็ประมาณนี้นะครับกับงาน Music China
เหนื่อยนะครับสามวันก็วูบนอนไปเลยหลับเพิ่งตื่นมาอีกทีก็สามทุ่ม นะฮะก็ประมาณนี้ครับกับ Tonehub นะครับ ที่พาเดินทัวร์ Music China แล้วก็ ถ้าอนาคตมีโอกาสก็น่าจะแวะกลับมาอีกครับผม
เจอกันต่อในคลิปหน้า นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับปีหน้าไปด้วยใน